ทดสอบ mini ice runner ครับผม งานไม้ ความหนาประมาณ สี่มิลลิเมตร โอเค ทดสอบ โอเค กลับนะครับ mini ice runner ความหนา สี่มิลนะครับ ต้นแบบนะครับ ต้นแบบมาจากงานพลาสติก indoor ครับผม ตัวนี้นะครับ นะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ ครับ ต่างกันที่วัสดุครับผม อันนี้เป็นงานไม้ outdoor ใน indoor โอเคครับผมโอเคครับปาให้กลับเหนือหัวครับ จะได้รับง่ายๆครับผม ice runner